เอาละเมื่อพวกมึงจะชอบกันจังเลยนะปืน Swordfish เนี่ยปืนใหม่มันมันมีอะไรดีฮะ อ่า เดี๋ยวเล่นเล่นให้ดูก็ได้นะตามใจเลยเนี่ยตามใจเลยแม่ ใจดีจริงๆเวลาเล่น บี อาร์ มันก็จะแบบว่าเงียบๆหน่อยนะเพื่อจะได้เสพบรรยากาศความเป็น บี อาร์ นะผมผมจะไม่ตัดเยอะนะแต่ก็จะตัดแบบ ไม่เยอะนะครับผม นี่นะ คือผมจะเอา Swordfish เนี่ยลง บี อาร์ นะครับผมก็ของแต่งนะครับ แนะนำนะประมาณนี้นะครับปืนนิ่งมากนะครับผมถ้ามี perk แบบ ใส่ใส่ในปืนได้อีกก็จะเอาแบบคุมแรงดีดแนวตั้งก็จะนิ่งโคตรนะครับผมโอเค scope เป็นคูณสามนะครับผม ก็สามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ก็ตามนี้นะ โอเค ไป let's go ลงไหนดีครับเฮ้ยลงนี่ดีกว่าใกล้ๆลงที่เดิมนี่แหละ <laughs> เล่น บี อาร์ มา ห้าหก part ก็เนี่ย ลงแม่งอยู่ในที่เดียว เฮ้ยกดกระโดดทำไมวะ ไปโดนปุ่มกระโดดเฉยเลย เก็บ shotgun มาด้วยกัน shotgun บ้าอะไรมีแต่กระสุนเมื่อกี้ โอเคเติมเกาะก่อนครับ เฮ้ยมีคนมาครับ เออ scope อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่ก่อนครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่อัปเกรด เฮ้ยเฮ้ย ยิงโดนปะวะน่ะ ฮะ ยังจะโดนอีก ยิงเป็นร้อยเป็นล้านนัดเมื่อกี้ เฮ้ยมีคน สวัสดี บอทหรือเปล่า วู้ฮู้ บอทแน่เลย โอเค มาเอาอันนี้ก่อนนะ เปิดดิเปิดเปิด เปิดดิพวก เฮ้ยไม่กดเล็ง ขอของก่อนโอเค โอเค airdrop ตกไหนวะเนี่ย โหโห ตกโคตรไกลเลย มายังถึงยัง เออ แม่งเอ้ยกว่าจะถึงได้ โอ้โห โคตรสุดยอดเลย จอด เฮ้ยมี snipe เว้ย เก็บมาก่อน เก็บไม่ได้ เออ ขึ้นรถก่อนแป๊บนึง กูติ๊กแผนที่อยู่ มันใจเย็นๆเด็ มันน่าจะมาตกตรงนี้นะเออตกข้างหน้าไป เดี๋ยวเราใช้ก่อนเลยรอเลยครับน่าได้สู้นะ เดี๋ยวเอารถไปด้วยครับ เพื่อฉุกเฉิน โอเค อ่ะได้แล้ว
Airdrop incoming.
เครื่องบินอยู่ไหนครับ เรารอเรารอเรารอเก็บเครื่องบินนะ
Airdrop has been delivered. Half the players are
เออมามึงเสร็จกูแน่เครื่องบินมึงพังแล้วมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ มึงจะบอกนะไปเอาเครื่องบินอีกอันน่ะ เอาจริงดิ โคตรลงทุนเลยอะ ไปแล้วอ่ะ อืมไปแล้วอ่ะ เสียดายว่ะ เดี๋ยวเราเล่นแถวนี้ดีกว่านะเพราะว่า ถ้าเรา
Chip terminal
เราไปตรงนู้นเนี่ย โอ้ โอเค เอ๊ะบอทยิงกันเอง
The safe zone is collapsing.
แม่งเอ้ยหินบัง
Location exposed.
โอ้ เออ มีอีกป่ะ อยู่ไหนอีกไหม โคตรเงียบเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีรถครับ
Airdrop incoming.
มีรถว่ะมีรถ ด่วน ไปไหนแล้ววะ
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยได้แรงดีแนวตั้งเว้ย เราคงต้องไอ้นี่แหละ สองล้อ <laughs> สองล้อ เออ หุย แม่งเอ้ยต้นไม้บัง
Airdrop in.
หึ มีเสียงรถครับกูว่าอยู่เสียงอะไรอื่นๆอยู่ไหนวะ ไปแล้วมั้ง อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น มันไปไหนอะเล่นขอบวงเหรอ มันจะตลบหลังแน่เลยว่ะ โอ้ย เฮ้ย ไม่กระโดด เออหัวแตกเลย
Chip terminal is
เรามีเก็บเสียงนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมเอาเก็บเสียงมาด้วยนะ เสียงมันจะไม่ดังไกลมากนะครับ มันจะไม่เหมือนสไนป์นะ หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาอันนี้ส่องส่องหาคนดูครับมีแถวนี้อีกปะ
The safe zone is collapsing.
ไม่มีเลยอะ
Drop incoming.
อืม ตรงนู้นนะครับ เฮ้ย เออ โอเคเหมือนเราต้อง หู ลำบากอะ เราต้องเล่นตรงนู้นนะครับ แต่เราเอารถไปด้วยนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันมีคนนะครับ เพราะและไอ้ฝั่งนู้นมันมีมันมีรถนะครับผม นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นคนไหมไอ้แดงๆอ่ะ ผมคงต้องเอาสไนป์มายิงครับ ยิงไม่โดนวะ ไม่อยากยิงเปิดจุดอะครับ แต่เราเปิดจุดไปแล้วนะ หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะเอ๊ะ เสียงอะไร เรารอเข้า เข้าวงแบบ ก่อนวงมันจะจบเดือนะครับเพราะว่าเข้าไปตอนนี้ไม่มีที่เล่นครับผม ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยข้างในนี้มีบ้านหลังหนึ่งที่เล่นได้นะครับแต่ว่าบ้านหลังนั้นต้องมีคนแน่นอนครับผม มันไม่ขยับจริงนะ อ๋อขยับแล้ว
Chip terminal is almost ready.
คิดว่าจะยิงโดนไหมครับ มันมีรถปะ โอเคมันเดินลงข้างล่างนะเพราะฉะนั้นเราสบายนะผม เฮ้ย ขับไปดิ เราต้องเข้าไปเล่นในบ้านนะ
The safe zone is collapsing.
โอเคชนปุ๊บแล้วก็ปีนเข้าเลยนะครับ มีคนอยู่ในบ้านเหมือนกันครับ ผมว่าต้องมีคนอยู่รอบนอกแน่เลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราน่า เรารอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
Down to the last five players.
อุ้ยเรามีเสียงเดินมาเวลาเราขยับอะ ต้องอยู่เฉยๆครับ มีสไนเก็บเสียงนะ โอ้ยมีคนอยู่ข้างนอกเว้ยเข้ามาด้วย เฮ้ยเขาอยู่ชั้นเดียวกับเราครับแต่เขาอยู่ตรงนี้ เราไม่มีปืนกลนะครับแย่แล้ว สวยจัดเหลือสามคนครับ ในบ้านนี้หมดเลย อยู่บ้านนี้หมดเลยครับ
Be careful. Poltergeist is active. Voidwalker activated.
โอ้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ยอมยอมยอมมันมันไอ้นี่ เอ็ม สิบสาม <laughs> โอ้ระยะใกล้ด้วยสู้ไม่ได้ยอมเลยครับยอมเลยครับ ก็เกมนี้นะครับได้ สิบเอ็ดคิวนะ ก็น่าจะพอแบบว่า นะหนำใจกันอยู่มั้ง นะ อ่ะโอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะผมก็น่าจะพอแบบว่าหอมปากหอมคอกันเลยทีเดียวนะครับกับปืน เอ่อ Swordfish นะครับผม เอ็ม เค ทู นะกับ skin ที่ผมใส่ไปนะครับผม โอเค ก็ลองไปปรับแต่งเล่นกันดูนะครับก็ส่วนมากเนี่ยก็ ถามว่าเล่นดีไหมดีนะครับคือเล่นดีเลย ถ้าเอาไว้เคาะยิงระยะไกลเนี่ยเล่นดีนะครับคือมันเคาะดีกว่าพวก snipe แบบ snipe เคาะอะอย่างเช่น อย่างเช่น เอส เค เอส นะครับผมหรือไม่ก็เป็น snipe นี่ครับ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ พี อาร์ นะครับผมอะไรประมาณนี้นะคือผมว่ามันเคาะดีกว่า snipe พวกนั้นนะก็ใครจะเอาไปเป็นปืนเคาะยิงระยะไกลเนี่ย ดีมากนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะโดเนทค่าขนมเนี่ยมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโอเค ไว้มาสนุกกันใหม่กับ part หน้านะครับผม ตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย